อ๋อตอนนี้พวก เหล่าสัตว์ทั้งหลายกำลังวิ่งแข่งกันอย่างเมามันเลยนะครับ ดูสิมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย นี่อันนี้ก็คือควายนะครับเทพเจ้าทอขี่ควาย นี่ช้างสิงโต โหตอนนี้ช้างน้อยก็วิ่งรัวเลยนะครับเห็นไหม อ้าวนี่เจ้าม้าลาย เห็นเจ้าม้าลายไหม ครับวิ่งไปชนกับควายแล้ววิ่งไปชนกับควาย อ้าวตอนนี้ค้างไปแล้วครับโอ้โห อ้าวเจ้าควายมาช่วยอีกหนึ่งแรงโอ้ม้าลายหงายท้องไปเลย ไป นี่เอาเจ้าตัวนี้มาบ้างครับ เอ้าจริงเหรอ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย